โออิชิกรีนทีแค่ได้ดื่มก็รู้สึกดีทุกทีเลย
นี่ คุณพาเรามาหาใครอ่ะ
คนที่ทำให้เจ้าชายมาติดบนเกาะนี้ครับ
วิกเตอร์
เจ้าชายดาวิน ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ
โอกาสอะไรอ่ะพยายามฆ่าเรามา2 ครั้งแล้วนะ
ผมไม่ได้อยากทำ มันเป็นคำสั่งของพ่อ จริงๆผมก็อยากมีชีวิตอิสระเหมือนเจ้าชายบ้าง ผมอยากมาที่นี่เพื่อมีช่วงเวลาดีๆกับเจ้าชาย อยากมารับเจ้าชายกลับบ้าน แต่ผมทำไม่ได้เพราะพ่อผมสั่งไว้ เพราะงั้น ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ แล้วผมจะช่วยเจ้าชายกับครอบครัวเอง แล้วเราจะลืมเรื่องทุกอย่างบนเกาะนี้ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่กันที่อารันทา
อย่าไปให้โอกาสคนที่เหี้ยแบบมันนะครับ
นอกจากพี่สาวเราอะ คุณคือคนเดียวที่เราไว้ใจมากที่สุด คุณรู้ทุกความลับ รู้ทุกจุดอ่อนของเรา แต่คุณกลับเข้าหาเรา เพื่อทำร้ายเราและครอบครัว มันคุ้มกันใช่ไหม ความเป็นเพื่อนของเราอะ ความไว้ใจอ่ะ มันไม่ได้ให้กันได้ง่ายๆ และถ้าคุณทำลายมัน ก็ไม่มีทางได้มันคืนเหมือนกัน ลาวาเป็นคนจับคุณมา เพราะฉะนั้น เราจะให้ลาวาตัดสินใจ ว่าจะเอายังไง
นี่เป็นห้องที่ดีที่สุดของที่นี่ เจ้าชายพักผ่อนตามสบายเลยนะครับ
ขอบใจมากนะ ที่พักที่เนี่ยสวยดี บรรยากาศก็ดี เราชอบ แล้วนี่คุณติดต่อกับพลเทศรันทาให้เราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ผมคุยเรียบร้อยแล้ว ทางอรันทาบอกว่าจะส่งคนมารับเจ้าชายอีกไม่นาน คุณเปาโลก็บอกว่า ครอบครัวเจ้าชายปลอดภัยดีแล้วครับ
ขอบใจมากนะ ได้ยินแค่เนี้ยเราก็ดีใจแล้ว
ถ้าเจ้าชายมีอะไรก็เรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คแอร์ให้ครับว่ามันเย็นไปหรือร้อนไปไหม เย็นพอดีไหมครับ
โอเคแล้ว
แล้วหมอนนี่เจ้าชายชอบนอนแบบไหนครับ แบบนุ่มหรือแบบแข็ง ถ้ามันแข็งไปเดี๋ยวผมไปซื้อให้ใหม่ก็ได้นะครับ
เรานอนได้
แล้วฟูกเด้งดึงไปไหมครับ ถ้านอนไม่สบายอ่ะเดี๋ยวผมไปหาใหม่มาให้
เรานอนได้จริงๆ
แน่ใจนะครับ ถ้าเจ้าชายมีอะไรอ่ะ เรียกผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
อืม
เจ้าชายครับ
ขอบใจมากนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอ
อะไร
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอไม่เอาไม่เอามายืดก่อนนะ
หมอยืดเลย
เอา
เดี๋ยวผมยืดให้
โอเคโอเคตึงอ่ะไม่อายคนเขาแล้วเหรอ
อายทำไมอ่ะเราแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ
นี่สงสารลาวาเขาเนาะ เจ้าชายจำอะไรไม่ได้เลยอะ
ก็ใช่ มันก็พยายามทุกวิถีทางนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า
ผมว่าเรื่องแบบนี้น่าจะขึ้นอยู่กับเจ้าชายนะว่าเขาอยากจำหรือเปล่าอะ ลาวาบังคับเขาไม่ได้หรอก ยิ่งไป push เขาอะเขาอาจจะยิ่งหนีก็ได้นะ โอ้ นี่ในหัวจะทำยังไงถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับผมบ้างอะ
โห คงแย่เลยอะ แต่ผมก็จะเริ่มต้นใหม่ พยายามทำให้หมอรักผมให้ได้
จะแกล้งทำเป็นโกเข็มไร้ผมปลอบเนี่ยนะ บางทีมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะ
ถ้าไม่ work ผมก็จะเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆ วันนี้แกล้งกลัวเข็ม พรุ่งนี้กลัวเลือด วันต่อๆไปผมอาจจะไปโรงเรียนหมอ จะได้มาอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน ได้มาอยู่กับหมอใกล้ๆ เดี๋ยวผมก็ทำให้หมอรักผมได้เอง
จะลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าสุดท้ายได้กอดหมอแบบนี้ ลงทุนเท่าไหร่ก็คุ้มนะ
ข้าวใหม่ปลามันหวานเหลือเกินนะเพ้ง
นิดหน่อยนะครับ กว่าจะได้เปิดตัว
มาไปวิ่งต่อได้แล้วมานี่เลย
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
มา ยังไม่แก่เลยไปวิ่ง
แก่แล้วเนี่ย
เรียนสถาปัตย์นี่ ต้องวาดรูปเก่งทุกคนเลยไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ขอแค่มีพื้นฐานเข้าใจแบบโครงสร้างอาคาร แต่รูปคนน่ะกูไม่ค่อยได้วาดหรอก มึงเป็นคนแรกเลยนะ
เราวาดเราอะ วาดยากไหม
ว่าไม่ยาก structure ของตาจมูกปากมึงชัดดี กูชอบตามึงนะ ตามึงสวยดี ทำอะไรเนี่ย
ก็ทำตาโตไง คุณจะได้ว่าตาเราสวยๆ
ไม่ต้องทำหรอก ตามึงอ่ะกูจำได้แล้ว กูมองบ่อย
เด็ดดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวก็โดนนักเพลงว่าหรอก
ไม่เห็นเป็นไรเลย ตอนแรกอ่ะกูว่าหล่อแล้วนะ ตอนเนี้ย โคตรหล่อ
เจ้าชาย เจ้าชายครับ เจ้าชาย
เกิดอะไรขึ้นเหรอลาวา เราได้ยินเสียงระเบิดดังมากอะ
หม้อแปลงระเบิดอีกแล้วครับ ที่เนี่ยเป็นบ่อย รอบนี้น่าจะนานด้วย ผมเอาพัดลมพกพากับไฟฉายมาให้ ลมมันอาจจะไม่แรงมาก แต่ก็พอช่วยได้อยู่ ผมกลัวเจ้าชายจะร้อนแล้วนอนไม่หลับครับ
ขอบใจนะ
เจ้าชายไม่กลัวใช่ไหมครับ ให้ผมนอนเป็นเพื่อนไหม ผมนอนพื้นก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร เราไม่กลัวแล้วอะ คุณไปนอนเถอะ
แน่ใจนะครับ
เรานอนได้ กูดไนท์นะ
เฮ้ย แล้วนี่เจ้าชายเขาจำเรื่องเวฟกับแกไม่ได้เลยเหรอ แย่ว่ะ แบบนี้ก็เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะนะ
เฮ้ยมึง อย่าหาว่ากูอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ เราไม้ตีหัวแม่งสักทีดีปะเผื่อความทรงจำมันกลับมาไง
จะบ้าเหรอไอ้ตั้ม ถ้าตีหัวไปตีหัวมาอย่างนั้นอะเดี๋ยวก็สมองเสื่อมถาวรขึ้นมาแกจะทำยังไง ถ้าคิดอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
โอ้ย แล้วจะให้ทำไงอ่ะก็คิดได้แค่เนี้ย
เฮ้ย หรือว่าเราจะลองคิดวิธีย้อนกลับแบบ reverse ดูดีวะ
ยังไงวะ
ก็แบบ สร้างประสบการณ์ที่เวฟเคยรู้สึก หรือว่าเวฟเคยเจอ ให้กับเจ้าชายดาวินไง มันอาจจะไปกระตุ้นความรู้สึกหรือความทรงจำบางอย่างให้เขาก็ได้นะเว้ย
ฉลาด กูรู้ละเพื่อน มึงเนี่ยต้องสร้างประสบการณ์แบบ 4D ต้องมีครบรูปรสกลิ่นเสียง มึงเนี่ยต้องทำให้เจ้าชายเนี่ยนึกถึงทุกช่วงเวลาที่เขาเคยเป็นเวฟนึกถึงทุกช่วงเวลาที่เคยอยู่กับมึง มึงเคยพูดกับเวฟยังไงทำกับเวฟยังไง มึงต้องทำกับดาวินแบบนั้น
จะได้ผลเหรอวะ
พวกฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าแกอยากได้เวฟกลับมาจริงๆอะ แกก็ต้องลองดิวะ
อืม
ตอนอยู่ที่วังอ่ะก็ใช้กฎของที่วังแต่อยู่ที่เนี่ยก็ต้องใช้กฎผมอย่าต่อต้านจำได้เปล่าว่าต่อต้านแล้วโดนอะไรบ้าง